สวัสดีนักลงทุนและสมาชิกทุกท่านวันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคยนะฮะในวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับก็ในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะมีฟุตบอลทั้งหมด สาม คู่ด้วยกันที่จะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนในหน้าช่อง YouTube นี้จะเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีรอบเพย์ออฟนะฮะแล้วก็อีก สอง คู่ก็จะเป็นลีกฮอลแลนด์พรีเมียร์นะฮะที่จะมานำเสนอกับนักลงทุนนะครับก็ต้องมาดูว่า สาม คู่นี้ในค่ำคืนนี้ถ้าจะคัดสรรให้ตัวไหนที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลในวันนี้นะครับเราก็มาสรุปผลบอลในคู่เมื่อคืนกันก่อนนะที่ทัดให้ไปทั้งหมดหนึ่งคู่นะครับจะเป็นฟุตบอลยูโรป้า แชมเปี้ยนลีกนะฮะจะเป็นเซบีย่าเปิดบ้านพบเจอกับ เอ เอส โรม่านะครับและในคู่นี้นะฮะก็ยังกินกันยังไม่ลงนะครับก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะแต่แฮนดี้แคปก็ออกมาที่ราคาเสมอนะครับในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ เอ เอส โรม่านะฮะก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ทั้งคู่นะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้นะฮะทั้งสามคู่นี้ถ้าจะให้ไปที่คู่ไหนก็ต้องมาติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะนะครับและถ้าไม่อยากพลาดทีเด็ดหรือว่าทรรศนะบอลดีๆจากทัช บอลล้มโต๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับและเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่หนึ่งของรายการในค่ำคืนนี้กันบ้างนะครับจะเป็นสตุ๊ตการ์ตนะฮะที่อยู่อันดับสิบหกของตารางใน ลีกวันหรือว่าดิวิชั่นหนึ่งนะครับเปิดบ้านพบเจอกับ ฮัมบูร์กที่อยู่ลีกสองนะฮะที่อยู่อันดับสามของตารางมีคะแนนทั้งหมดหกสิบหกแต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบสี่นัดชนะยี่สิบเสมอหกแพ้ไปที่แปดและอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านนะครับแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้ไปที่สามและอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดชนะเก้าเสมอสามแพ้ไปที่ห้าและอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปที่หนึ่งและอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าอัตราการชนะของฮัมบูร์กนะฮะในเกมเยือนนะครับ ค่อนข้างว่าดีพอสมควรเลยนะก็ต้องมาดูว่าฮัมบูร์กในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะจากสตุ๊ตการ์ตได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนสตุ๊ตการ์ตนะที่อยู่อันดับสิบหกของตารางนะครับมีคะแนนทั้งหมดสามสิบสามแต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบสี่นัดชนะเจ็ดเสมอสิบสองแพ้ไปที่สิบห้า และอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดชนะห้าเสมอหกแพ้ไปที่หกและอัตราการชนะอยู่ ยี่สิบเก้า จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัดชนะ สอง เสมอ หก แพ้ไปที่ เก้า และอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ หก นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สอง เสมอ สาม แพ้ไปที่ หนึ่ง และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมาดูว่าสตุ๊ตการ์ตในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมนะครับและต่อมาเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมใน สิบ นัดหลังสุดกันบ้างจะเป็นสตุ๊ตการ์ตนะสามารถเก็บชัยชนะจากฮัมบูร์กไปทั้งหมด ห้า นัดด้วยกันนะฮะและจะเป็นฮัมบูร์กสามารถเก็บชัยชนะจากสตุ๊ตการ์ตไปทั้งหมด สาม นัดและเสมอกันที่ สอง นัดนะครับก็ยังถือว่าพบเจอกันทีไรก็จะเป็นสตุ๊ตการ์ตที่ดูดีกว่าฮัมบูร์กอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทั้งสองทีมนี้นะฮะใครจะมีลูกไม้ลูกเด็ดกว่ากันก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของสตุ๊ตการ์ตกันบ้างนะครับใน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด สี่ เสมอ สี่ แพ้ไปที่ สอง และอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรส่วนฮัมบูร์กนะครับ สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด ห้า เสมอ สอง แพ้ไปที่ สาม และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และราคาสูงต่ำอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของฮัมบูร์กนะจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และติดตามชมกันนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของ ทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มจากที่สตุ๊ตการ์ตเลยนะฮะในค่ำคืนนี้ก็จะใช้กองหน้า สาม ตัวกองกลาง สี่ ตัวและกองหลัง สาม ตัวนะครับที่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะลงไปฟาดแข้งกับฮัมบูร์กในค่ำคืนนี้นะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็มีเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับที่จะลงไปฟาดแข้งกับฮัมบูร์กในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าสตุ๊ตการ์ตในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์นะส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของฝั่งฮัมบูร์กกันบ้างนะครับก็จะใช้กองหน้า สาม ตัวกองกลาง สาม ตัวและกองหลัง สี่ ตัวนะที่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะลงไปฟาดแข้งกับสตุ๊ตการ์ตในค่ำคืนนี้นะครับและผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะฮะและถูกโทษแบนหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สาม สาม นะครับที่จะลงไปฟาดแข้งกับสตุ๊ตการ์ตในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันฮะและต่อมานะครับเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างจะเป็นสตุ๊ตการ์ตต่อให้กับฮัมบูร์กที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งควบลูกนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ สาม ลูกและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ตน่าจะไม่แพ้ฮัมบูร์กในบ้านอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ายังมองว่าสตุ๊ตการ์ตน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนและเก็บชัยชนะในบ้านไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะฮะและในคู่นี้ถ้า ขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ตนะครับคิดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนคู่ต่อมานะครับคู่ที่สองนะฮะจะเป็นการเปิดบ้านของฮิเลนวีนะฮะที่อยู่อันดับแปดของตารางเปิดบ้านพบเจอกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ที่อยู่อันดับห้าของตารางมีคะแนนทั้งหมดหกสิบสี่แต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบสี่นัดชนะสิบแปดเสมอสิบแพ้ไปที่หกและอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดชนะสิบสามเสมอสี่แพ้ไปที่ศูนย์นัดนะฮะและอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเกมในบ้านของ เอฟ ซี ทเวนเต้นะฮะค่อนข้างเด็ดพอสมควรนะครับและยังไม่แพ้ใครมาในบ้านเลยนะฮะส่วนเกมเยือนของพวกเขานะครับแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดชนะห้าเสมอหกแพ้ไปที่หกและอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปที่หนึ่งและอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาดูว่า เอฟ ซี ทเวนเต้ในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะฮิเลนวีได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนฝั่งของฮิเลนวีนะฮะที่อยู่อันดับแปดของตารางนะก็จะมีคะแนนทั้งหมดสี่สิบหกแต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบสี่นัดชนะสิบสองเสมอสิบแพ้ไปที่สิบสองนัดและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดชนะหกเสมอสามแพ้ไปที่แปดและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดนะฮะชนะหกเสมอเจ็ดแพ้ไปที่สี่และอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และหกนัดหลังสุดของพวกเขานะสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสองเสมอสองแพ้ไปที่สองและอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของฮิเลนวีนะครับจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะและเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดหลังสุดกันบ้างนะครับจะเป็น เอฟ ซี ทเวนเต้นะฮะสามารถเก็บชัยชนะจากฮิเลนวีไปทั้งหมดสองนัดด้วยกันและจะเป็นฮิเลนวีนะฮะสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสองนัดด้วยกันนะครับและเสมอกันที่หกนัดนะฮะก็ยังถือว่าสิบนัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรยังสูสีคู่คี่กันนะฮะยังกินกันยังไม่ลงก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของ เอส ซี ฮิเลนวีกันบ้างนะครับในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่เสมอสี่แพ้ไปที่สองและอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับและในนัดล่าสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์นะก็ต้องมาดูว่าฮิเลนวีในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะและเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่นะครับก็ต้องมาลุ้นเชียร์นะส่วนฝั่งของ เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด็ดพอสมควรสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดเจ็ดเสมอสองแพ้ไปที่หนึ่งและอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าค่อนข้างทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ ของ เอฟ ซี ทเวนเต้นะฮะจะสามารถเก็บชัยชนะจาก เอส ซี ฮิเลนวีได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและนัดล่าสุดของ เอฟ ซี ทเวนเต้นะฮะสามารถเก็บชัยชนะจากอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าเด็ดพอสมควรนะฮะก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมกันด้วยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็น เอฟ ซี ทเวนเต้นะฮะต่อให้กับ เอส ซี ฮิเลนวีที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูกนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะในณเวลานี้ทัดยังมองว่า เอฟ ซี ทเวนเต้น่าจะดูดีกว่า เอ ซี ฮิเลนวีอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้ามองในการทำกำไรทัดก็ยังมองว่าทีมเยือนอย่าง เอฟ ซี ทเวนเต้ในค่ำคืนนี้น่าจะสามารถบุกมาเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าต่อเรทราคาในแบบนี้นะฮะทัดยังมองว่าทีมเยือนอย่าง เอฟ ซี ทเวนเต้บุกมาเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ เอฟ ซี ทเวนเต้นะฮะในทีมเยือนในคู่ที่สองของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนคู่ที่สามนะครับจะเป็นอูเทคนะฮะที่อยู่อันดับเจ็ดของตารางเปิดบ้านพบเจอกับสปาร์ตาร็อกสดัมนะฮะที่อยู่อันดับหกของตารางมีคะแนนทั้งหมดห้าสิบเก้าแต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบสี่นัดชนะสิบเจ็ดเสมอแปดแพ้ไปที่เก้าและอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดชนะสิบเสมอสองแพ้ไปที่ห้าและอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอหกแพ้ไปที่สี่และอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสามเสมอหนึ่งแพ้ไปที่สองและอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมาดูว่าสปาร์ตาร็อกสดัมในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากอูเทคที่อยู่อันดับเจ็ดของตารางได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะส่วนฝั่งของอูเทคที่อยู่อันดับเจ็ดของตารางก็จะมีคะแนนทั้งหมดห้าสิบสี่แต้มแข่งไปทั้งหมดสามสิบสี่นัดชนะไปทั้งหมดสิบห้านัดเสมอเก้าแพ้ไปที่สิบและอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมในบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดชนะไปเสมอห้าแพ้ไปที่สี่และอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมนอกบ้านแข่งไปทั้งหมดสิบเจ็ดนัดสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปที่หกและอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนหกนัดหลังสุดของพวกเขานะก็จัดว่าเด็ดพอสมควรสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่เสมอศูนย์แพ้ไปที่สองและอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของอูเทคนะฮะจะสามารถเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะและต่อมาเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดหลังสุดกันบ้างนะครับจะเป็นอูเทคนะสามารถเก็บชัยชนะจากสปาร์ตาร็อกสดัมไปทั้งหมดเก้านัดด้วยกันนะฮะและเสมอกันเพียงแค่หนึ่งนัดและสปาร์ตาร็อกสดัมนะฮะยังไม่สามารถเก็บชัยชนะจากอูเทคได้เลยนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ สปาร์ตาร็อกสดัมจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมาเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของอุเทคกันบ้างนะในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดห้าเสมอสองแพ้ไปที่สามและอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาดูว่าอุเทคในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้นะส่วนสปาร์ตาร็อกสดัมนะครับในสิบนัดหลังสุดของพวกเขานะฮะก็ถือว่าเด็ดพอสมควรนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดหกเสมอหนึ่งแพ้ไปที่สามและอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าอัตราการชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนสูงพอสมควรนะฮะก็ต้องมาดูว่าสปาร์ตาร็อกสดัมในค่ำคืนนี้จะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะจากอูเทคในค่ำคืนนี้ได้นะฮะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างนะฮะเริ่มที่ฝั่งของอูเทคกันบ้างนะครับในค่ำคืนนี้ก็จะใช้กองหน้าทั้งหมดหนึ่งตัวนะครับเป็นหน้าเป้าและกองกลางห้าตัวกองหลังสี่ตัวนะครับที่จะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงของอูเทคในค่ำคืนนี้ที่จะสามารถ บุกไปเจอกับสปาร์ตาร็อกสดัมในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องมาดูว่าสิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะฮะส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีทั้งหมดห้าตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะครับและระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่จะลงไปฟาดแข่งกับสปาร์ตาร็อกสดัมในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนฝั่งของสปาร์ตาร็อกสดัมในค่ำคืนนี้นะครับรายชื่อของพวกเขานะก็จะใช้กองหน้าสามตัวกองกลางสามตัวและกองหลังสี่ตัวนะฮะที่จะออกไปปะทะกับ อูเทคในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องมาดูว่าสิบเอ็ดตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะนอกบ้านได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์นะฮะส่วนผู้เล่นบาดเจ็บของพวกเขานะครับก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บใดๆนะที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะครับส่วนระบบแผนการเล่นของสปาร์ตาร็อกสดัมนะครับก็จะใช้แผนระบบการเล่น สี่ สาม สาม นะฮะที่จะลงไปฟาดแข้งกับอูเทคในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้นะครับใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมกันด้วยนะฮะและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็นอูเทคนะฮะที่ต่อให้กับสปาร์ตาร็อกสดัมที่ ศูนย์จุดห้า หรือครึ่งลูกนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้ทัดยังมองว่าอูเทคในค่ำคืนนี้นะฮะเล่นในบ้านยังได้เปรียบนะครับและถ้ามองว่า ใครจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะ ทัดยังมองภาพรวมนะครับว่าอูแท็กนะฮะในค่ำคืนนี้ไม่แพ้สปาร์ตาร็อกเตอร์ดัมอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในคู่นี้นะฮะทัดขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอูแท็กนะฮะคิดว่าสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในคู่นี้ทัดขอฟันธงนะฮะให้เจ้าบ้านนะครับส่วนนักลงทุนคนไหนนะครับที่เห็นต่างจากทัดบรมโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะครับและคู่ไหนที่ทัดวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนถูกใจก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบรมโต๊ะได้เลยนะครับและนักลงทุนคนไหนนะที่ไม่อยากพลาดทีเด็ดหรือทรรศนะบอลดีๆจากทัดบอลล้มโต๊ะนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามในหน้าช่อง YouTube ทัดบอลล้มโต๊ะด้วยนะครับและนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัดบอลล้มโต๊ะในค่ำคืนนี้คิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ทัดขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ